สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาทำหมูโค๊ะเค็มนะครับเหลืองหอมหน้าตาน่าทานมากๆสไตล์แบบบ้านๆเลยครับขั้นตอนแรกเรามาเตรียมหมู3ชั้นกันเลยครับแอนจะใช้เป็นหมู3ชั้น500กรัมนะครับหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำกันได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมเครื่องสำหรับผัดกับหมูเลยครับแอนจะใช้เป็นพริกไทยขาว10กรัมตำพริกไทยขาวให้ละเอียดเลยครับ กระเทียม50กรัมตำกระเทียมให้ละเอียดกันเลยครับ รากผักชี10กรัมตำส่วนผสมให้ละเอียดเข้ากันเลยนะครับ เมื่อเราตำส่วนผสมเข้ากันแล้วเราไปตั้งกระทะเทน้ำมันเตรียมผัดส่วนผสมกันเลยครับ นำส่วนผสมที่เราตำไว้ลงผัดกันเลยครับ ให้เราผัดส่วนผสมจนเหลืองหอมตามต้องการได้เลยนะครับ เมื่อส่วนผสมของเราเหลืองหอมตามต้องการแล้วใส่หมู3ชั้นของเราลงผัดเลยนะครับ ให้เพื่อนๆผัดจนหมูสุกตามต้องการได้เลยนะครับ เมื่อผัดหมูสุกตามต้องการแล้วเทน้ำเปล่า1ถ้วยนะครับหรือเททั่วชิ้นหมูกันเลยนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ ให้เพื่อนๆเคี่ยวหมูไว้จนน้ำเดือดเลยครับ เมื่อน้ำของเราเดือดได้ที่แล้วเราไปปรุงรสชาติกันต่อเลยครับแอนจะใช้เป็นผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ เกลือ1ช้อนชา น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ1ช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ ให้เราเคี่ยวหมูต่อจนน้ำต้มของเราแห้งเลยนะครับ เมื่อน้ำต้มของเราแห้งแล้วมันหมูจะออกมากลายเป็นน้ำมันนะครับให้เราทอดหมูต่อจนสุกเหลืองกรอบตามต้องการได้เลยนะครับ เมื่อหมูของเราเหลืองได้ที่ตามต้องการแล้วนำหมูขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันกันเลยครับ เสร็จแล้วครับหมูโค๊ะเค็มของเราจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟให้เพื่อนได้ทานกันแล้วครับ มาหม่ำหมูโค๊ะเค็มของเราด้วยกันครับเพื่อนๆหม่ำหมูกันครับ